สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อจิ๋มครับ ชื่อจริงชื่อ น้องจิมนิโกะครับ
ผมชื่อโตโน่ครับ หรือเรียกผมสั้นๆว่าโตครับ
ชื่อกว่าครับ
ได้แต่พิมพ์คำว่ารักเอาไว้ไม่เคยกล้าส่งไปสักครั้ง
เสียงมันดีไปว่ะ
เพราะกลัวฉันกลัวสะเทือนความเป็นเพื่อนกันที่มี
เฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ว่า
ครับพี่
เพลงของใครอ่ะ
เพลงของเซนเดอะสตาร์ครับพี่
เซนไหน
ไม่เคยได้ยินเลย
พี่ครับ เพลงเขาดังมากนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องรู้จักน้ำแข็ง AF ไหม นี่มึงไม่รู้จักเหรอ มึงมาอยู่ไหนมา โอ้ย ทั้งแม่งต่อ
พี่อยู่กรุงเทพปะครับเนี่ย
อ้าว
โอ้ย
คนตีนี่หว่า
ได้
โอเคพอ
โอเคครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียงมันดีไปเว้ย
ชื่อไม่มีใน Google พกมือถือไม่มีกล้อง แต่แค่เธอเลี้ยวมองก็สุขโคตรเกิดมากินแต่เกาเหลาไม่มีเส้นอย่างใครเขา แต่ถ้าเธอควงแขนจะรอเรา วักฮุกวักฮุกวักฮุกดีไหม
เฮ้ยน้อง เฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อนเพลงใครอ่ะ
ผมแต่งเองครับพี่
ถึงว่าเดี๋ยวไม่เคยได้ยิน
ก็ผมแต่งเองผมฟังคนเดียว พี่จะได้ยินได้ไงนะครับ
โอ้โห
อีกดอก เฮ้ยน้องๆแต่ว่าไอ้กีตาร์ที่เอามาด้วยเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
ผมดีดลมครับ ผมดีดไม่โดนเส้นครับ นักร้องเนี่ยถือกีตาร์ดีดกีตาร์เนี่ยมันจะดูเท่ครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่คิดว่าแบบ น้องโอเคว่ะพี่ชอบว่ะ
ผมไม่ชอบพี่
ดีใจป่ะ
ดีใจโคตร
ดีแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้ส่งมันได้เว้ย
I'm spending money like a water, got a fast stack. Right at the top of my game, now you can match that. Better than better, ooh, fresher than fresher, ooh. Thanks a couple thousand man, what you say? Hey, 24 cook, rich mobile, where the boys at? Feed the cat, to the back, hot girls in the back, attach me like magnet. Can't you see that? Go ahead, check my swag, number one and only.
ครับ
เพลงน้องเนี่ย เนื้อหาดีนะ มันมีความจริงใจอยู่ในบทเพลงอ่ะ พี่ฟังในอิ่มเอมใจมากเลย
ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยแต่ว่าเพลงน้องแปลว่าอะไรวะ
ก็มันก็เหมือนฝอยๆอะไรไปเรื่อยครับ
อ้าว นี่มาฝอยให้กูฟังเหรอ
ครับขอบคุณครับ
พี่สี่คนอ่ะได้ปรึกษากันแล้วนะว่าพี่จะให้ใครเป็นสมาชิกใหม่ในวงของพี่นะ
มาใหม่
เฮ้ยนี่กูออกไม่ถึงอาทิตย์นี่มึงออกวงใหม่เหรอ มึงจะหาสมาชิกใหม่ เพื่อจะมาลบล้างตัวกูไอสัตว์มึงทำไม่ได้หรอกกูเนี่ยเว้ยเด็กแนว
I know you want me, you know I want you.
เทียบกูไม่ได้สักตัวฮะมึงดูดิเนี่ย สู้ไม่ได้อะสู้ไม่ได้ไอ้น้อง ถ้ามีอะไรเดือดเนื้อร้อนใจ ไปหาพี่ได้เอานำบัตรพี่ไป เก็บไว้ดีแล้วโทรหาพี่
ไปเลยมึงรีบไปเลย
ไปเลย
แม่
พี่ตกลงกันแล้วว่าจะเลือกใคร ตกลงพี่เลือกเจม
ก็เพราะพี่อ่ะชอบ
เจม